ถอดรหัสความสำเร็จกลยุทธ์การสร้างแบรนด์ระดับโลกของ Apple ที่คุณต้องรู้ Apple ไม่ได้เป็นเพียงบริษัทเทคโนโลยี แต่เป็นปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมที่สร้างความภักดีของลูกค้าได้อย่างน่าทึ่ง อะไรคือเคล็ดลับที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนี้ เราจะเจาะลึกกลยุทธ์การสร้างแบรนด์ของ Apple ที่ทำให้พวกเขากลายเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก การสร้างเอกลักษณ์ของแบรนด์ การออกแบบที่เรียบง่ายและสง่างาม Apple สร้างความแตกต่างด้วยการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่เรียบง่ายแต่หรูหรา ทำให้ผลิตภัณฑ์ของพวกเขามีเอกลักษณ์และเป็นที่จดจำ การสร้างความรู้สึกพิเศษ Apple สร้างความรู้สึกพิเศษให้กับลูกค้าผ่านประสบการณ์การใช้งานที่ราบรื่น และผลิตภัณฑ์ที่ใช้งานง่าย การสร้างประสบการณ์ของลูกค้า ประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมในทุกจุดสัมผัส Apple ให้ความสำคัญกับการสร้างประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมให้กับลูกค้าตั้งแต่การออกแบบผลิตภัณฑ์ ไปจนถึงการบริการหลังการขาย Apple Store สถานที่แห่งประสบการณ์ Apple Store ไม่ได้เป็นเพียงร้านค้าแต่เป็นสถานที่ที่ลูกค้าสามารถสัมผัสประสบการณ์ของแบรนด์ Apple ได้อย่างเต็มที่ การสร้างความภักดีของลูกค้า ระบบนิเวศของผลิตภัณฑ์และบริการ Apple สร้างระบบนิเวศของผลิตภัณฑ์และบริการที่เชื่อมต่อกันทำให้ลูกค้าติดใจและอยากใช้ผลิตภัณฑ์ของ Apple ต่อไป ชุมชนของแฟนๆ Apple Apple สร้างชุมชนของแฟนๆ ที่มีความภักดีต่อแบรนด์และพร้อมที่จะสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของ Apple การตลาดที่สร้างสรรค์ การตลาดที่น่าจดจำ Apple ใช้การตลาดที่สร้างสรรค์และน่าจดจำเพื่อสร้างความตื่นเต้นให้กับลูกค้า การเปิดตัวผลิตภัณฑ์ที่สร้างความตื่นเต้น Apple สร้างความตื่นเต้นให้กับผู้คนทั่วโลกด้วยการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่น่าตื่นเต้น ตัวอย่างแคมเปญการตลาดที่ประสบความสำเร็จ แคมเปญ Think Different แคมเปญนี้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลกและแสดงให้เห็นถึงเอกลักษณ์ของแบรนด์ Apple แคมเปญ Shot on iPhone แคมเปญนี้แสดงให้เห็นถึงคุณภาพของกล้อง iPhone และกระตุ้นให้ผู้คนอยากใช้ iPhone ในการถ่ายภาพ Apple ประสบความสำเร็จในการสร้างแบรนด์ระดับโลกด้วยกลยุทธ์ที่มุ่งเน้นการสร้างเอกลักษณ์ของแบรนด์ การสร้างประสบการณ์ของลูกค้าการสร้างความภักดีของลูกค้า และการตลาดที่สร้างสรรค์กลยุทธ์เหล่านี้ทำให้ Apple กลายเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก คุณคิดว่าอะไรคือเคล็ดลับที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของ Apple แสดงความคิดเห็นของคุณด้านล่างเพื่อแบ่งปันความรู้กันได้ครับ